ส่วนนี้ก็ เป็นกระดานชนวนที่ เขาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วคนเขาก็ซื้อมา เอ่อ ตกแต่งเอ่อใส่ต้นไม้แบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เขาใส่ ใส่ในไอ้ต้นกุหลาบกุหลาบนะจ๊ะใส่ ปลูกต้นกุหลาบ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาชม กระดานชนวนที่ ถูกฝังไว้ในสวนเรานะจ๊ะ ส้มก็ค้นพบเมื่อค้นพบเมื่อวานนี้แหละจ้ะ น้องแมวเหมียวก็มาให้กำลังใจจ้ะ ส้มก็จะขุดเอ่อขุดแถวนี้แหละจ้ะเขาก็มีพวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักถังปุ๋ยหมักเอาไว้ ก็เลยจะขุด จะขุดแถวนี้ปลูกถั่วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยไปเจออะไรแข็งๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆดินชนวนเอ้ยไม่ใช่ดินชนวน กระดานชนวนจ้ะเพื่อนๆ เขาฝังไว้ใต้นี้ ก็ขุดมาได้เยอะเหมือนกันจ้ะนี่ ก็ไม่นึกไม่ฝันนะจ๊ะเพื่อนๆก็อึ้งเหมือนกันเนี่ยดูสิ เนี่ยจ้ะก็ที่ขุดขึ้นมา ก็ขุดขุดได้ขนาดนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขุดต่อไปอีก แล้วนี่นี่ก็มีจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็ใช่ เขาเขาฝังเอาไว้นะจ๊ะ กระดานชนวนส้มเคยไปเที่ยวเหมืองของเขาแล้วนะจ๊ะเหมืองเหมืองของเขา ที่ที่ทำกระดานชนวนนะจ๊ะ ส่วนส่วนนี้ อันนี้เป็นเป็นของเรานะจ๊ะของเราที่อยู่บ้านเก่าเราเราเราเอามาจะเป็นกระดานชนวนที่ เราเอามาจากบ้านเก่าจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเป็นแบบนี้ แล้วนี่ก็อีกข้างหนึ่งจะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนส่วนอันนี้เจ้าของเก่าเจ้าของบ้านหลัง หลังใหม่ของเราเจ้าของเก่าของเขาเขาไม่เอาไปนะจ๊ะเขาทิ้งไว้ให้เรา ที่ข้างรั้วนะจ๊ะที่ข้างรั้ว เราก็ <coughs> เราก็เห็นก็เลยหยิบหยิบมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ที่ส้มเคยไปเที่ยวเหมืองของเขาก็เขาเขาก็เคย เคยขุดนะจ๊ะตอน เมื่อ เมื่อเป็นร้อยปีที่แล้ว เขาขุดด้วยมือนะจ๊ะคนสมัยโบราณ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ขุดด้วยมือแล้วนะจ๊ะเขาขุดด้วยเครื่องจ้ะเพราะว่ามันอันตรายถ้าขุดด้วยมือมันมีฝุ่นมีอะไรถ้าถ้าเราหายใจเข้าไปมันจะไม่ดีต่อปอดนะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็เลยทำด้วยเครื่องขุดด้วยเครื่องจ้ะ กระดานชนวนนี้เอามา เขาเอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆกว่านี้ให้ ชิ้นเท่าๆกันแล้วก็ ทำประดับสวนได้จ้ะ แล้วก็ทำไปมุงหลังคาด้วยจ้ะเพื่อนๆ ทำไปเอาไป ถ้าถ้าแผ่นขนาดนี้ก็เอาไปมุงหลังคา แล้วก็เป็นเขียนเป็นกระดานก็ได้แล้วก็ทำเป็น ทำเป็นที่ที่รองอาหารบนโต๊ะได้จ้ะที่ความร้อนได้ เดี๋ยวส้มจะไปเอาชอล์กมาเขียนนะจ๊ะว่าเขาจะเขียนโอเคไหม แล้วก็ แล้วก็จะขุดให้เพื่อนๆได้ชมอีกจ้ะว่ามีอีกไหม แต่ส้มก็คิดว่าต้องมีอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลองขุดให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวไปเอาเอ่อชอล์กมาเขียนให้เพื่อนๆดูก่อนจ้า ชอล์กส้มก็ได้มาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเขียนมาเขียนดูจ้ะ ก็เขียนก็โอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ตัวหนังสือไม่สวย เนี่ยจ้ะเพื่อนๆก็เขียนอยู่ เดี๋ยวส้มจะไปเอา ที่ขุดมา มามาขุดต่อเลยจ้ะแล้วจะมาให้เพื่อนๆได้ ชมกันว่ามี มีมีอีกไหมแต่ส้มคาดว่าต้องมีแน่นอนจ้ะ ก็ ก็ขุดได้ขนาดนี้ก็คล้ายๆเจอขุมทรัพย์นะจ๊ะเพื่อนๆแต่ขุมทรัพย์ ก็ไม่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 ราคาไม่ใช่ทองนะจ๊ะไม่ไม่ใช่ทองก็ ก็โอเคอยู่จ้ะก็ยังก็ยังดีแต่ส้มเอ่ม กลัวว่าจะคงคงไม่เจอศพนะจ๊ะเพื่อนๆคงไม่เจอศพ ในในสวนนี้จ้ะ <laughs> นี่แหละจะซื้อซื้อ ซื้อบ้านใหม่ก็ต้องอย่างนี้จ้ะก็ต้อง เอ่ม เสี่ยงกับการเจอของที่ เราไม่ไม่ไม่คาดฝันนะจ๊ะเพื่อนๆก็ได้แต่หวังว่าอย่าอย่าให้มีสิ่ง เอ่มสิ่งนั้นเลยจ้ะคือศพเลยจ้ะอย่าอย่าให้มีเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียม ตัวขุดต่อไปเลยจ้า ที่ขุดส้มก็ได้มาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้ไม่มีนะจ๊ะไม่มีจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำตรงนี้ นี่จ้ะมีมีจ้ะ นี่นี่ นี่โอ้ยนี่จ้ะเพื่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ แถวนี้เออนี่ไม่มีจ้ะเพื่อนๆนี่นี่นี่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดให้เพื่อนๆชมจ้ะ เดี๋ยวคงจะต้องเอ่อหาที่ตั้งกล้องอุ้ย อันนี้ใช่จ้ะหาที่ตั้งกล้องจ้ะเพื่อนๆนี่ โอ้ย โอเคจ้ะ นี่ก็ นี่ก็มีจ้ะโอ้ย โอ้ย มีจ้ะทั้งนั้นเลยนี่จ้ะ ถ้าเสียงดังอ่ะเพื่อนๆ ได้ยินไหมจ๊ะ โอ้ยคงจะคงจะได้เยอะอยู่จ้ะ คาดว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ทำไมเขาฝังอ่ะ เสียดายเนาะไม่น่าฝังเลย อุ้ย ในนี้ก็มีจ้ะเพื่อนๆนี่นี่ ในปุ๋ยหมักอันเนี้ยไอ้ถังปุ๋ยหมักนี่ ข้างล่างนะจ๊ะเพื่อนๆอืม นี่ก็มีจ้ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันก็เยอะอยู่นะจ้ะเพื่อนๆโอ้ย ไปไม่ไหวนี่ ทั้งนั้นเลยจ้ะ โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นหนอ โอ้ย คาดว่าคงจะได้เยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆ สุดยอด ทำไมเขาต้องฝังด้วยนะนี่ อืม เดี๋ยวขาตั้งกล้องแล้วจะขุดให้ชมจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวส้มจะลองขูดให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง เนี่ย ใช่จ้ะ เขาก็ เขาก็ฝังไม่ลึกนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ได้แล้วแผ่นหนึ่ง มีอีกไหม มีอีกจ้ะเนี่ยจ้ะ เขาฝังไม่ลึกจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่เวลาจะหยิบขึ้นก็ต้องใช้ ถุงมือนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาคมแหลมคมมากจ้ะเดี๋ยวเขาบาดมือได้ เนี่ยจ้ะก็ออกมาเป็นแบบนี้ เสียดายเขาไม่น่า เขาไม่น่าถมเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ส้มก็ดึงหญ้าออกก็เห็นเป็นแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ เป็นพื้นไปเลยนี่จ้ะ เขาคงปูเอาไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ เขาปูเอาไว้ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ดึง ดึงเลยจ้ะ ดึงก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อน นี่จะเป็นพืชไปเลย ก็ไม่ทราบว่าถึงไหนจ้ะ จ้ะ มีอีกชั้นหนึ่ง ดึงจังเลยโอ้ย นี่จ้ะ นี่อีกอันหนึ่ง นี่แหละจ้ะเพื่อนๆส้มก็จะ นำมาเอาดินออกจ้ะดินที่มันติดออกแบบนี้ นี่จ้ะขูดออกไป นี่จ้ะ แล้วก็ แล้วก็นำไปไปล้างจ้ะ นำไปล้าง แล้วก็ถูออกแบบนี้จ้ะเพื่อน ถูออก ก็จะได้เหมือนใหม่ อ่านี่จ้ะ แล้วก็นี่น้ำสะอาด นี่จ้ะเพื่อนๆ ส้มก็ล้างใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใช้ แปรงถูนะจ๊ะ พอล้างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็ก็ได้เยอะอยู่ ส้มก็ไปชมที่ ร้านเขาขายนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้ะว่าเขาขายกันยังไง กระดานชนวน พอไปชมที่เขาขายเสร็จแล้วก็มาชมตอน เสร็จกันเลยจ้ะก็ทำให้เสร็จไปเลยแล้วก็จะมาโชว์เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งจ้า
เขามีไว้ขายด้วยจ้า ถุงหนึ่ง ยี่สิบห้ากิโลกรัม ราคาอยู่ที่ สิบปอนด์จ้ะ สิบปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าบาทจ้า
นี่แหละจ้ะเพื่อนๆส้มก็ ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะล้างแล้วก็ถูด้วยแปรงเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้เลยจ้ะ ก็จะเก็บไว้ ใส่ เอาไว้ใส่ต้นไม้นะจ๊ะเพื่อนๆส่วนชิ้นเล็กๆส้มก็ ไม่ได้ไม่ได้ล้างเขานะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดู ชิ้นเล็กๆเลยจ้ะว่าส้มทำยังไง ก็เอาใส่ เอาใส่ต้นกล้วยนะจ๊ะนี่จ้ะ ก็ไม่ ขี้เกียจล้างนะจ๊ะเขาชิ้นเล็กแล้วเขาก็คมด้วยจ้ะเพื่อนๆ แหลมคม นี่ก็นี่นี่ก็ใส่จ้ะนี่ก็ใส่ต้นกล้วย อันนี้ก็ใส่จ้ะ เขาแหลมคมมากเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมไอ้ไอ้ที่แหลมๆเลยจ้ะทำใช้เป็นอาวุธได้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ใช้แทง เป็นอาวุธได้เลยนะจ๊ะเนี่ย เวลาส้มล้างส้มก็ใส่ถุงมือตลอดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช่จ้ะอุ้ย ท้ายที่สุดนี้ส้มขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า love love โชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า